สำหรับโทรศัพท์มือถือ Wiko UFeel Prime นะฮะจะเป็นโทรศัพท์ซึ่ง ผมคิดว่ามันคุ้มค่าแล้วก็ น่าสนใจมากๆนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยอ รองรับการใช้งาน สี่จี สอง ซิม แล้วก็หน้าจอเป็น Full เอช ดี ครับ จอสวยมากๆ กล้องหลัง สิบสาม ล้านพิกเซล กล้องหน้า แปด ล้านพิกเซลนะฮะ เป็น Octa Core นะฮะ หนึ่งจุดสี่ กิก แรม สี่ กิก แล้วก็รอม สามสิบสอง กิกนะฮะ รองรับการใช้งาน สอง ซิม ถ้าที่ใช้งานมา สอง อาทิตย์เนี่ย ถือว่า ใช้งานได้ดีแล้วก็คุ้มค่าตัวนี้นะฮะ ราคา เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท นะฮะ มี fingerprint ด้วยนะครับ ตรงนี้ เนี่ยทำให้ดูว่าปกติอย่างนี้นะฮะ ปึ๊บ อ่า นี่คือการปลดล็อกหน้าจอด้วยลายนิ้วมือ นะฮะ อ่า ดูด้านข้างของตัวเครื่องนะครับ มีด้านหลังนะครับ อ่า จริงๆจะมีพวกอีมี่อะไรอยู่แต่ว่ามันเลือนไปละ นะก็เป็นไฟแฟลชนะฮะ หูฟังนะครับ อ่า อันนี้เป็น volume แล้วก็มี power นะฮะ กดค้างอย่างนี้ก็จะเป็นการ capture จอ นะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ช่องใส่ซิม นะฮะ เดี๋ยวเราลองดูว่าการ capture หน้าจอนะครับบน Wiko UFeel Prime อ่าทำได้โดยใช้สามนิ้วนะครับสามนิ้ว ปุ๊บ อ่ะมันจะถามว่า จับหน้าจอขนาดยาวหรือเปล่า อ่านะฮะจับหน้าจอขนาดยาว อันนี้เราเข้าไปที่ yokekungworld dot com นะฮะ แล้วเราก็อยากจะ capture หน้าจอทั้ง เว็บเพจนะฮะ ปึ๊บสามนิ้วนะฮะแล้วก็กดตรงนี้ จับหน้าจอแบบยาวนะครับ มันก็จะวิ่งไปเรื่อยๆเพื่อที่ให้ capture หน้าจอให้ครบทั้งหน้าเว็บเพจ อ่าก็ เลื่อนต่อไปเรื่อยๆถ้าเกิดเราอยากจะให้สิ้นสุดตรงไหนนะฮะแล้วก็ แตะมันก็จะเป็นการ capture นะฮะ อ่าว่าอันนี้ เราอยากจะให้มันถึงไหนเอ่ยอ่ายาวไปอ่ะถึงแค่นี้นะฮะ แตะปุ๊บนะฮะอันนี้คือ หน้าจอที่เรา capture ละ อ่าอันนี้คือ capture เรา capture หน้าจอ อ่ะอันนี้ นี่คือเป็น หน้าจอที่เรา capture ไว้